ถ้าคุณเคยทำภาพ เอช ดี อาร์ มาบ้างนะครับ คุณคงพอจะเข้าใจว่า ประโยชน์ของการทำภาพ เอช ดี อาร์ ก็คือทำให้กล้องสามารถรับแสงได้มากขึ้นนะครับ ก็คือยังไงล่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราถ่ายภาพกับเวลาที่เรามองสภาพความเป็นจริงนะครับ สภาพแสงก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องถ่าย ภาพคร่อมแสงมาหลายๆช็อตแล้วก็เอามาหาค่าเฉลี่ย แต่ว่า ในบทเรียนเนี้ยเขาก็มีเรื่องของการทำภาพ เอช ดี อาร์ แบบเฉพาะจุดเท่านั้นก็คือทำในพื้นที่ที่คุณอยากทำด้วยเทคนิคของ layer นะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องของการทำ เอช ดี อาร์ เฉพาะจุดนะครับ ด้วย เอช ดี อาร์ แบบ สิบหก บิต ก็คือ เอช ดี อาร์ ที่เกิดจากการทำภาพเพียงภาพเดียว ปกติแล้วเนี่ย เอช ดี อาร์ จะเกิดจากการถ่ายภาพคร่อมแสงมาหลายๆช็อตแล้วเอามารวมหาค่าเฉลี่ยแสงที่ถูกต้อง เพราะว่ากล้องไม่สามารถที่จะวัดแสงได้เหมือนกับที่ตาเรามองเห็นนะครับ เช่นถ่ายฉากล่างพอดีท้องฟ้าสว่างจ้าอะไรเงี้ย คุณก็ต้องถ่ายฉากที่มันท้องฟ้าพอดีแต่ข้างล่างมืดมาผสมกันเพื่อให้เกิดค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ยนะครับ เราเรียกว่า เอช ดี อาร์ อันนั้นอ่ะมันเป็นแบบ สามสิบสอง บิตใน Photoshop นะครับ แต่ที่เราทำก็คือจะเป็น Fake เอช ดี อาร์ แต่ว่ามันมันก็ไม่ถึงกับ Fake อะไรมาก ผมว่ามันก็ได้ผลดีในหลายๆกรณีด้วยนะครับ ภาพตัวอย่างที่คุณเห็นเป็นภาพ Portrait นะครับ ภาพ Portrait เนี่ยถ่ายมาเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีมากอยู่แล้ว ถ้าไม่ดีคุณก็ไปทำให้ดีได้นะครับ แล้วก็นำเข้ามาโดยการ Open หาไฟล์นี้ขึ้นมาก็จะเป็นภาพนี้นะครับ วิธีการทำ เอช ดี อาร์ ไม่ยากเลยนะครับ ไปที่ Image นะครับ แล้วก็เลือก Adjustments นะครับ แล้วก็เลือก เอช ดี อาร์ Toning ใน เอช ดี อาร์ Toning เริ่มต้นเนี่ย คุณไม่ต้องไปยุ่งเลยนะ ค่า preset กับ method local adaptation เพราะว่าไม่ว่าคุณจะไปเล่น exposure หรือ gamma อะไรเงี้ย มันจะมีสเกลให้เล่นค่อนข้างน้อย เล่นแบบ local เลยดีกว่า คือ advanced ไปเลยนะครับ เริ่มต้นก็ advanced ไปเลยนะฮะ ในการปรับค่า edge glow ตรงกล่อง edge glow เนี่ย จะมีสอง สอง สเกลที่คุณต้องใช้คือ radius กับ strength edge glow ก็คือความฟุ้งของขอบภาพนะครับเนี่ย edge ก็คือบริเวณขอบในการ อ่า ยังไงล่ะยิ่งถ้าคุณเพิ่มความหนาของ radius กับ strength บวกกันเข้าไปภาพมันจะดูแบบหนักๆขึ้นอ่ะ ขอบขอบมันจะหนักดูมีความคมชัดภาพมากขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปเร่งค่า sharpening อะไรเลยอะไรเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ โดยการกด Control บวกนะใน Windows หรือว่า Command บวกใน Mac นะครับ ถ้าซูมออกก็เป็น Control ลบใน Windows หรือว่า Command ลบใน Mac คุณก็จะเห็นนะว่าภาพมันซูมเข้าโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นไอ้เครื่องมือแว่นขยงแว่นขยายอะไรไร้สาระที่สุดนะครับ โอเค ในกล่อง Edge Glow นะครับ ให้คุณทำ Smooth Edges นะครับ มันก็จะดูนุ่ม ขอบมันก็จะดูนุ่มขึ้นมาเล็กน้อย Radius คือรัศมีขอบภาพ Strength คือความหนักแน่นของขอบภาพอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย คุณเลื่อนไปมันก็ยิ่งยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย แต่ว่าให้พยายามสังเกตบริเวณสีจ้าๆแถวๆอะไรเงี้ยนะ ส่วนไฮไลท์มันจะหลุด เนี่ยมันเริ่มหลุดแล้วนะครับ คุณก็ค่อยๆพิจารณาค่าแต่ละค่าดู Tone and Detail ผมไม่แนะนำค่าแกมมานะครับ เพราะว่าแกมมามันเหมือนการฉาบไปด้วยแสงหมดพร้อมๆกันทั้งฉากเลย Exposure จะมีความฉลาดมากกว่าดูนะครับ ถ้าผมเล่นแกมมาลบนะครับ มันจะจ้าขึ้น เห็นไหมฮะ แต่เพิ่มไปนะเนี่ยกลายเป็นภาพหม่นๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ มักจะไปใช้ exposure มากกว่า แต่ว่าอย่างภาพนี้คุณเห็นว่าส่วนไฮไลท์มันค่อนข้างรุนแรงที่หน้าอะไรเงี้ยนะครับทำให้รายละเอียดอาจจะไม่ไม่เห็นไม่คมชัด ผมก็ต้องมานั่งลดไฮไลท์ในกล่อง Advanced ลงนะฮะนะครับ ค่อยๆมานั่งลดไฮไลท์ลง Shadow ไม่ต้องละนะครับ เพราะว่าค่อนข้างโอเค ตรง Saturation นี่เขาเซตเป็น default มาให้คุณไม่พอใจคุณก็ปรับเป็นศูนย์ได้นะครับ แล้วมาเร่ง Vibrance เอาจะสมจริงมากกว่า เพราะว่าค่า saturation มันเป็นการเร่งความอิ่มตัวของสีทุกๆ สี แต่ว่า vibrance จะเร่งเฉพาะบางสีที่ทำให้ภาพสดใสมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยเท่านี้เองนะฮะ การทำภาพ เอช ดี อาร์ นะครับ ถ้าคุณชอบอให้ contrast รุนแรงหนักกว่าเดิมอีกเนี่ย คุณก็มาที่ tone toning curve and histogram นะครับเนี่ย histogram เห็นไหมครับว่าภาพมันค่อนข้างติดไปทางขวาก็คือ over นะครับ ติดไปทางขาว ภาพมันเลยดูสว่างนะครับ แต่ว่าจะมีdetail บางตัวที่หลุดไปนะฮะก็อาจจะเป็นสีขาวแถวๆนี้ก็ได้นะครับ ถ้าคุณชอบอ่าเพิ่ม contrast นะครับ คุณก็ดึงบริเวณครึ่งครึ่งขวาเนี่ยขึ้นนะครับ ครึ่งซ้ายลงนะฮะ ครึ่งซ้ายนี่หมายถึงส่วนบริเวณตั้งแต่ mid tone มายัง shadow นะครับ แล้วก็ mid tone ไปยังไฮไลท์ ถ้าคุณชอบบริเวณ mid tone ไปยังไฮไลท์คุณก็ดึงขึ้น ไอ้ส่วนที่สว่างอยู่แล้วมันก็จะสว่างมากขึ้นไปอีก แล้วก็ไอ้ส่วนที่มืดก็มืดลงไปอีก มันคือการเพิ่ม contrast นั่นเองนะครับเนี่ยเนี่ยการเพิ่ม contrast แล้วกดโอเค จะเห็นว่าในการทำภาพ เอช ดี อาร์ ถ้าเกิดว่ามันมีภาพซ้อนๆกันหลายๆ layer คุณจะยุ่งยาก เพราะว่าการทำภาพ เอช ดี อาร์ มันจะรวมทุก layer มาเป็น layer เดียวทำให้ไม่สามารถทำเป็น mask หรือว่าทำแยก layer ตั้งแต่แรกได้นะครับ เราก็จึงจะต้องมาที่ select แล้วก็เลือก Ctrl A ใน Windows หรือว่า Command A ใน Mac เพื่อเลือก select all นะฮะ คุณจะทำการคัดเลือกภาพแบบทั้งภาพอะนะฮะเนี่ยมันจะมีขอบประๆอยู่รอบๆ เห็นไหมครับ พอมีขอบประๆรอบคุณก็กด Ctrl C ใน Windows หรือว่า Command C ใน Mac เพื่อทำการ Copy นะครับ แล้วกลับภาพนี้คือถอยหลังกระบวนการภาพนี้ไปยังตั้งแต่ต้นก่อนยังไม่ได้ทำอะไร โดยมาที่ Edit แล้วก็ Step Backward นะครับเนี่ย แล้วก็กด Edit Step Backward มาเนี่ยจนเป็นภาพปกติ จากนั้นคุณก็มาที่ Edit แล้วก็ Paste นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้คุณจะมีภาพ เอช ดี อาร์ ซ้อนอยู่ข้างบนภาพปกติ โดยการเปิดปิดลูกตาให้คุณเห็นนะครับเนี่ยนี่นะฮะ อันนี้ เอช ดี อาร์ อันนี้ปกตินะครับ จากนั้นนะครับให้กด Option Key ใน Mac หรือว่า Alternate Key ใน Windows ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิก Mask นะครับ เพื่อสร้าง Layer Mask แบบเทสีดำอ่ะ ก็คือให้ปิดการแสดงเอฟเฟกทั้งหมดของ เอช ดี อาร์ เมื่อกี้นี้นะครับ แสดงด้วยสีดำนะครับ แต่ถ้าต้องการจะเปิดก็กด Ctrl I ใน Windows หรือว่า Command I ใน Mac เพื่อ invert แสดงให้เห็นนะครับ เห็นไหมแต่ว่าผมจะไม่ให้มันแสดงนะครับ แล้วเราค่อยมากด B brush นะ brush tool นะครับ เนี่ย เนี่ยใช้กดคลิกที่นี่ก็ได้นะครับ brush tool แล้วใช้ปีกกาปีกกาไอเหลี่ยมตรงบอใบไม้กับลอลิงจำชื่อมันไม่สักทีนะครับ ระบายสีขาวลงไปฮะ ระบายสีขาว คุณอาจจะปรับค่า opacity ไว้จางๆ ก็ได้นะครับ แต่ผมจะเร่งแล้วค่อยมาลดไอ้ตรงนี้เอาก็ได้นะฮะ ผมก็เริ่มระบาย จะเห็นไหมครับว่าส่วนที่เป็นหน้าก็คือ Effect เอช ดี อาร์ จะเริ่มเผยออกมาละนะครับเนี่ยทำให้ คุณสามารถ ทำภาพ HDR เฉพาะจุดที่ตัวแบบได้ โดยที่ไม่ส่งผลกับฉากด้านหลังนะครับ คือฉากที่คุณไม่ต้องการให้เป็น HDR มันก็จะไม่เป็นนะครับ ไอ้ตรงไหนที่คุณอยากให้เป็น HDR คุณก็ทำได้ นี่คือเทคนิค HDR เฉพาะจุดนะครับ ก็ขอให้ลองนำไปประยุกต์ใช้กับงานของคุณนะครับ สวัสดีครับ